สวัสดีครับวันนี้พามากินเป็ดย่างฮ่องกงบะหมี่เกี๊ยวเชโป ข้าวหมูย่างหมูกรอบข้าวหมูแดงอบน้ำผึ้งร้านนี้ชื่อว่าเป็ดย่างฮ่องกงครับเคยมากินแล้วรอบหนึ่งฮะ ก็ พิกัดก็ดูที่คำอธิบายของคลิปเลยนะครับ วันนี้จะห้องชื่อว่าเป็ดย่างฮ่องกง by จันเจ้านะครับ โอเคไป
I've seen a lot of change,
เป็ดย่างฮ่องกงจัน เจ้า
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
นั่งข้างหน้าเลยครับตอนนี้ อยู่กับนาลีพรมมา
But all will be okay.
วันนี้โห ไหว้สวยอีกแล้ว
I move on each and every day.
<laughs> เนื่องจากว่า ร้านเพิ่งเปิดไม่นานฮะก็
Past is where it stays, way back a year ago.
เลย ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
I've changed for the better this time.
ดู เป็ดอยู่นี่ฮะ บรรยากาศในร้านครับขวา3 2ซ้าย2นะแล้วก็มีเมนู รายการอาหารก็ประมาณนี้ครับข้าวหน้าเป็ด50 60ข้าวหมูกรอบนะฮะ แล้วก็เป็ดย่างจานเล็ก160จานใหญ่330นะฮะ แต่ร้านนี้ผมแนะนำฮะเป็นบะหมี่แล้วก็เป็นเป็ดย่างครับ แล้วก็เกี๊ยวน้ำเขาเนี่ยอร่อยเกี๊ยวน้ำอร่อยฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่พออาจจะสั่งเกี๊ยวน้ำมาซดน้ำสักหน่อยให้เห็นภาพกันนะครับ
On each and every day.
ขอบคุณครับ
The past is where it stays, way back a year ago.
เป็นโต๊ะสูงแล้วก็ คือยังไงอะ มันอยู่ใกล้นะฮะ ผมแนะนำผมขอถ่ายเลนกว้างแล้วกันครับ แนะนำอาการอาหารนี่นะอันแรกนี่เป็นข้าวเชโปฮะ อย่างเงี้ยฮะเชโป น่ากินใช่ครับคือมันจะมีเป็นหมูแดงเป็ดนะฮะ แล้วก็หมูกรอบใส่มาในจานเชโปเนี่ย เคยไปกินกับบานพินบ่อยตอนอยู่ที่เอ็มเว็บฮะ แถวแถว นนท์ฮะไม่ใช่เป็นมีอยู่ร้านนึงอะ ตรงทางด่วนไม่ใช่เลย สนามบินเก่านะ แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวนี่อร่อยครับผมลองชิมมาแล้วฮะเคยกินมาแล้วคือไม่ได้มาครั้งแรกนะครับมา ครั้งที่สองแล้วให้แล้วมาชิมดูอร่อยหรือเปล่าอร่อยครับ แล้วก็นี่เป็นเป็ดฮะเป็ดนี่คือจานเล็กครับ โอเค หลังจากนั้นก็กินขออนุญาตกินแล้วฮะนาลีบอกหิวแล้ว เป็นไงบ้างอร่อยไหม <laughs> โอเคครับคำแรกขอกิน ข้าวเชโปกันฮะ เนี่ยเป็นอย่างนี้
ทางเจ้าหันมาทางนี้เหรอ มันก็อยู่ข้างหลังมันก็เห็นหน้าค่อย
เอาไง
ค่อยจะไปอยู่นู้น จะไม่ต้องมาเห็นหน้าค่อย
ไม่เห็นมันย้อนแสงไม่เป็นไรไม่เห็น
โอ้ยค่อยเห็น
ย้อนแสงจริง ย้อนแสง ครับแสงนี่ครับ ต้นแสง นี่เชโปเฮ้ยเชโปเหรอครับ อืม ผักใจ ขอกินเป็ดเน้นๆเลยนะเป็ด นี่ครับเป็ดจานเล็ก
มันไม่เหมือนเป็ดทองหล่อนะเขาเนาะ
คนละอย่างมันไอ้เขาเป็นแบบย่างแบบไฟเนี่ยก็แดงๆอ่ะ มันคล้ายๆอบหรือเปล่าเนี่ย เป็ด อร่อย นุ่ม โอ้ นี่ผมชอบผมมากินนี่เลยครับชอบกินพวกเครื่องเคียงเนี่ย คือถ้าเกิดผมกิน เป็ดทองหล่อนะ ผมก็จะ กินข้าวสวยนะ เป็น ถ้วยแต่กินที่เนี่ย หนังฮะ
อืม
ผมก็จะกินเป็นข้าวเป็นจานแยก
หนังนุ่ม
ก็แบบหนังมันหนังนุ่มกว่าเลย หนังนุ่มอร่อย หนังนุ่ม อร่อยอร่อย ขอบคุณครับ นี่นาลีสั่งนี่มากินฮะ เป็นน้ำครับ เชโปครับ ปุ๊บเข้าไป ใส่ผักด้วยครับ กำลังวางแผนกันอย่างสนุกช่วงนี้ผมกับนาลีคุยกันแทบตลอดเวลา ถึงแผนการท่องเที่ยว ตอนแรกว่าจะไปนอนที่ สุโขทัย2 คืนนะ แล้วก็ กำลังหาที่พักแถวๆนครปฐมราชบุรีอยู่ครับ อยากพาเด็กๆไป ไหว้ เพราะผมเจดีย์ฮะเจดีย์เก่าแก่ ระดับเป็นแบบ
พี่เจ้า ขออัน พริกนี่แหมเจ้า เยอะเลยก็ได้เจ้า ขานซุปปอละเจ้า
เป็นระดับแบบ500 ปีพ.ศ. 500 600เนี่ย ระดับเดียวกับพระธาตุพนมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะพาเด็กไปโอ้โหนี่ครับ คือหนังที่เนี่ย หนังมันอร่อยนะมันคนละแบบเลยนะมันไม่ใช่กรุบเหมือนกันนะ อร่อย ครับ เนี่ยที่ต้องการ กินที่ไหนก็ชอบนี่พริกนี่ครับ มันมีผักฮะ ผักแบบนี้ฮะ เป็ดนี่นะบอกให้ ท่านจะกินเปล่าๆไม่มีข้าวไม่อร่อยสำหรับผมนะ ผมกินต้องกินกับข้าว อร่อยมาก กลับมาที่เจโป
เดี๋ยวอร่อย
ซุปอร่อยจริง ซุปอร่อยครับ
เขาพานไล่ทางอ่ะแต่เขาบ่เคยลองไปกินเนาะ
นะ
เรามากินเท่านั้นเราติดใจเลยนะ
ซุปอ่ะ สุดยอด นี่ครับผมบอกว่า เกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยวเขาอร่อย น้ำเขาแบบ รสชาติดีอ่ะ เห็นใสๆนี่นะไม่ธรรมดานะ เนี่ยอร่อย ขอกินตามแผนผมหน่อยนะ ตามแผนผมเนี่ยผมไม่กินเป็ดเปล่าๆอ่ะผมจะเป็ดกินกับข้าว แต่เนื่องจากวันนี้ไม่ได้สั่งเป็นข้าวสวยๆผมก็ ขออนุญาตตักเป็ดส่วนหนึ่งใส่ตรงนี้นะฮะ ผักเอาไว้ก่อนผักเขากินเอานะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ กินแล้วชอบ ไอ้นี่ฮะ ใช้ช้อนแบบนี้กิน มันอร่อยดีผมว่ามันช้อนมัน ตักได้เยอะดีอ่ะ เนี่ยมาเลย ถ้าน้ำจิ้มก็อร่อยนะเลยนะ มัน ไงอ่ะ มันออก เปรี้ยวๆหน่อยๆเปรี้ยวๆอมหวานๆมั้ง กินกับเป็ดมันเข้ามาก นี่ฮะคำนี้ครับเจโป กับเป็ดที่ผมสั่งเพิ่มมาพิเศษฮะ สุดยอด เดี๋ยวถึงคิวนี่เลยกินตอนจบ กินเป็ดก่อน คือกินเป็ดเยอะๆนะจ๊ะ
มันไปเยอะแล้ว มีคนมาสั่งเชโปกินเนาะ แล้วเชโปไม่ทำ
มันเจโปก็อร่อยเลย
ไม่แพงด้วยนะ60อะไรอะ
มัน เป็ดย่าง อะไรจันทร์เจ้าอ่ะ
เป็ดย่างแมนดารินเป็ดย่างฮ่องกง เป็ดย่างฮ่องกงสูตรแมนดาริน
คือย่างเป็ดย่าง ฮ่องกงอะไร ย้อนแสงป่ะไม่รู้ ควรจะย้อนจังเลย เรื่อยๆ เปลี่ยนแผนนี่ไงตรงนั้นมันมืดไปหน่อยฮะ ก็เลยออกมา ยืนกินซะเลยครับ เป็ด เมื่อกี้เขาสั่งเจโป้เหมือนกันฮะ เจโป้ก็อร่อยนะก็ประมาณนี้ฮะ อร่อย แต่ มันทำไมเป็ดย่างหนังมันเป็นสีอย่างเงี้ยเลย นะ หนังเป็นแบบ
เครื่องหมัก เครื่องหมัก
ใช่อยู่ที่เครื่อง อยู่ที่เครื่องออก ก่อน เมื่อกี้คุยค้างว่า ช่วงเนี้ย ช่วงที่เตรียมตัวไปเที่ยว แก้มกันเนี่ยจะสอบเสร็จอาทิตย์หน้าเรียบร้อยหมด ต้องรอมาเก็บจะถึงสิ้นเดือนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องรอให้แกภูมิปิดก่อนแล้วก็จะออกเดินทางประมาณช่วง ประมาณ เมษา หรือปลายมีนาอย่างเร็ว เฮ้ยนี่เขาอร่อยนะซุปนะ จำได้ว่าซุปอร่อยจริงครับ เยี่ยม คิดถึงตอนไปเที่ยวตรังไง กินข้าวรวมอะ เนี่ยอย่างนี้แหละ คือถ้าเกิดมันมีพริกนะเยอะกว่านี้หน่อยนะ มันก็อารมณ์นั้นเลยครับผมชอบกินเผ็ดๆไง ทีนี้เขา ไม่ได้เน้นแบบนั้นนะเขาเน้นเป็นแบบกินเป็นเป็ด ไม่ได้กิน พริกเยอะนะ อร่อย กินได้ยัง ก่อนเนาะ คือแล้วนี่เป็นอ่ะ
อิ่มแล้ว
อร่อยมากครับ เอาเลย
กินผักด้วยอิ่มแล้ว
ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ เนี่ยพอจานเนี่ยปัญหาของจานคือเวลาใกล้หมดเนี่ย มันก็จะต้อนยาก แต่ถ้ากินช้อนส้อมก็โอเคนะ
หนังก็กรอบนะไม่กรอบ
ผมว่า เอาหนังป่ะ นะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เนยอิ่มซะแล้ว ส่วนใหญ่ก็อาจจะกลัวอ้วนนะครับ เวลาที่ ผมกินเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วคือนาลีเขาแทบจะไม่กินเลยนะเพราะกลัวอ้วน อร่อย สุดยอดครับ
มันติดแค่ของทำ ข้างหลังก็
ครับตอนจบเขาบอกผมจะรอกินตอนจบ เนี่ยเกี๊ยวเนี่ยอร่อยสำคัญ เคยกินแล้วครับซดน้ำก่อนนะ เนี่ยอร่อย เนื้อเกี๊ยวเป็นยังไง ปกติคำเดียวนะ นี่ต้องการแบ่งให้ดูเนี่ยข้างในเป็นไง ไม่เป็น หมู เนาะหมูหรือกุ้งไม่รู้นะ อร่อย เกี๊ยวอร่อยครับ ก็กินยัง
กินแล้ว
ก่อนไหม ประมาณนี้ครับ คือถ้าเกิดว่า กินไม่เยอะนะ กินแบบ รักษาสุขภาพนะสั่งเกี๊ยวน้ำอย่างเดียวก็อยู่แล้วนะจริงๆแล้วอร่อย ไม่อ้วนด้วย เก็บให้เจ้าอันหนึ่ง เก็บให้เจ้าอันหนึ่ง
ก็ไม่กิน
ถ้าเกิดจะอิ่มพอดีนะ กินแบบมื้อธรรมดานะ เฉโปจานเดียวอยู่เลยใช่ไหม เนาะ
มืด
พูดแบบ น่าตบ ท้ายหน่อยครับ ขิง ส่วนหน่อย ชิ้นสุดท้ายครับแฟนสวย อีกแล้วครับ โดดีดงดีโดดีดง โอเค เมนูแนะนำนะระดับหนึ่งเลยนะ แนะนำว่าเป็นข้าวเฉโปนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามากันหลายคนหน่อยก็สั่งเป็ดจานเล็กมานะฮะ แล้วก็สั่งบะหมี่มาก็ได้กินบะหมี่กับเป็ดไม่เข้าแล้วซอสของเขาเนี่ยโอเคเลยอร่อยมันเข้มข้นดี รู้สึกอร่อยครับ โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ